แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
วันนี้เอาใจคนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนหรือว่าอาหารที่แบบต้องมีจิบไวน์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมนี่สายวายเลย
อ๋อไวน์แดงหรือไวน์ขาวจ๊ะ
ไม่ซีรีส์วาย อย่างคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่ฝนได้ดูไหม
อ๋อดู
นี่เขาจิ้นแล้วเขาฟินกันมากโอ้ยผมนี่กรี๊ดไม่ไหว
อ๋อ น่ารักเนาะอันนั้นก็ไวน์อันนี้ก็ไวน์เดี๋ยววันนี้ค่ะพาไปทำความรู้จักกับอาหารที่ทานกับไวน์แล้วมันแบบเข้ากันดีดี
โอ้โหเดี๋ยวมาครับไปพบคุณแป๊บ ไปพบคุณแพมแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะคุณแพมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหป๊อปปี้อยู่กับฉันตั้งนานจำชื่อดิฉันไม่ได้เป็นแปมแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะแจกของรางวัลเหมือนเดิมค่ะเป็นพัดลมไอน้ำจากสมาร์ทโฮม นี่เลยนะคะร้อนๆแบบนี้โหอยากได้มากเพราะว่าใส่น้ำเข้าไปนะคะไอของเขาเย็นฉ่ำมากเลยค่ะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะส่งรายชื่อมาเท่านั้นเองรับสายเรารับไปเลยค่ะและวันนี้นะคะใครที่แบบว่าชอบทานอาหารสไตล์อิตาเลียนฝรั่งเศสบอกเลยว่าห้ามพลาดไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเจนนี่ครับเจ้าของร้านและ head chef ร้าน One Wine Day ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับคุณเจนนี่
ดีค่ะ
คุณเจนนี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
สวัสดีค่ะ ร้านนี้เนี่ยปกติ เจนจะเป็นคนทำอาหารเราก็จะมีเพื่อนมาสังสรรค์ที่บ้านมาดื่มมาทาน
อืม
เออ
อาหารกันแล้วเพื่อนก็จะ
อืม
ชอบมาที่บ้านเราก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงดีเราเปิดร้านเลยละกัน
อ
อ๋อ
เพื่อนๆก็จะได้มาทานที่ร้านได้
า อ๋อ
แสดงว่าคุณเจนนี่ได้ คือทำอาหารอยู่แล้วหรือว่าไปเรียนไปยังไงมาฮะ
อ๋อ ปกติเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
พื้นฐานฝรั่งเศสเลอกอดองเบอร์ค่ะแล้วก็ศึกษาอาศัยเก็บความรู้แล้วก็เคยเป็นแอร์ก็จะเก็บ
อืม
แบบความชอบของร้านอาหารแต่ละเมืองแต่ละร้านมาผสมผสานกันค่ะ
อา รสชาติของแต่ละที่แต่ละประเทศ
ใช่
แสดงว่าร้านนี้
ค่ะ
อืม
เกิดขึ้นเพราะโควิดด้วยส่วนหนึ่ง
ด้วยค่ะ
อ๋อก็เลยลงมาทำเป็น Head Chef เองเลย
ก็เลย ใช่ค่ะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเริ่มที่เมนูแรกก่อนเรียกน้ำย่อย
<chuckles>
อื
ค่ะ
ม
นะครับผมคือนี่เลยนี่คืออะไรฮะ
เจนนี่ signature ทูน่าทาท่าค่ะจะเป็นปกติเราจะเห็นแต่เนื้อดิบใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยเจนเอาเนื้อปลาทูน่า
ค่ะ อืม
อืม
ที่เป็นแบบซาซิมิเอามาคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรไทยอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใส่ข้าวคั่วใส่อะไรลงไปแล้วก็มีเจลรสลาบค่ะ
อ๋อ
Twist ความเป็นญี่ปุ่นใส่งาขาวใส่อิกุระ
อื
ลงไปแล้วก็มีแตงกวา
ม มันก็จะแบบสดชื่นสดชื่นเหมือนเราทานยำอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
สดชื่นล้างปาก ใช่ แล้วก็รสจะไม่ได้จัดมากก็จะได้ทานกับ
เครื่องดื่มได
เครื่องดื่มได้ลื
้
อ่
นๆค่ะไม่เสียรส
ื ม
อันนี้เป็นเหมือนเมนูแบบเปิดอันแรกเลยเปิดต่อมรับรสให้อยาก
กัน ค่ะ
โอ้โฮ
ทานอย่างอื่นๆต่อไป
ใช่
ครับผมถัดมาด้านหน้าหน่อยหนึ่งอันนี้ครับ
ค่ะ ด้านหน้าเป็นพรีเมียมอิตาเลียน cold cut ค่ะเซตนี้ก็จะใช้พวก cold cut จากอิตาเลียนแล้วก็ชีสทั้งหมดจากอิตาเลียนค่ะ
อ
ชีสตัวที่เจนืชอบที่สุดเนี่ยจะชื่อ
ม
Taleggio จะเป็นตัวที่เละๆหน่อยอะค่ะ
หือ
เหรอคะ
ทำไมเหรอครับมัน
จะเป็น soft cheese มันจะมีกลิ่นค่ะ
อื
ที่ค่อนข้างแรงบางคนเรียกถุงเท้าเน่า
ม
เออ
แต่ว่าถ้าแต่ส่วนตัวเจนอะมันเหม็นจริงค่ะแต่พอทานกับแครกเกอร์แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปมันจะแบบ
มันอร่อยใช่ไหมคะ
นวลมาก
อาโอ้อัน
เนี่ย
ค่ะ
นี้นี่คือเป็นถือว่าเป็นเกร็ดจากทางเชฟแนะนำเออก็ผมว่าน่าลองนะ
น่าลอง
ค่ะ
เออ
ใครที่ชอบทานชีสอ่ะอันนี้เขาก็จะมีหลากหลายให้ลองทาน
ใช่ค่ะจะมีสามารถกิน
อืมอันนี้ถือเป็นเรียกน้ำย่อยถูกไหมครับ
ก็ บางโต๊ะก็จะตั้งไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยกับเครื่องดื่มไปจนจบ
เริ่มเลย
อ
อ
เลยอะค่ะ
าแล้วมาดูที่เมนูอาหารบ้างค่ะ
าโอเค
ค่ะก็จะมี สลัดก่อนอ๋อตัวไส้กรอกนะ
มีไส้อ๋
ครับ
คะตัวนี้เนี่ยเป็น
อ
spicy sausage ค่ะก็เวลาทานอ่ะจะมีรสปลายๆของความเผ็ดนิดนึง
อืม
อืม
กินแล้วก็จะได้กลิ่นหอมเครื่องเทศค่ะเราเสิร์ฟคู่กับตัวผักโขมค่ะเราเลือกใช้ของนิวซีแลนด์ค่ะเพราะว่าเขา
ค่ะ อ
เออ
จะได้รส
ืม
เขาจะได้ความนุ่มกว่าค่ะแล้วก็ผัดกับตัว caramelized onion หรือว่าเอาหัวหอมไปผัดให้เขาขึ้นส
อ๋
ี
เหมือนตัด
ค่ะ
อ
เลี่ยนนิดหนึ่งกับทางไส้กรอกด้วยประมาณนั้น่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ใส่
อ๋อ
ตัวคอนยักค่ะให้มันชูรสขึ้นมาค่ะ
โอ้โฮ detail เขาลึกนะและละเอียดมากด้วย
เยอะใช่
ค่ะ
และอะมาที่สลัดล่ะครับผม
สลัด ค่ะตัวสลัดเนี่ยตอนแรกเรามีเมนูสลัดที่เป็นซอสใสแล้วแล้วก็มีเนื้อสัตว์ทีนี้แฟนอยากได้ตัวสลัดที่เป็น
อืม ครับ
creamy แต่ว่า
creamy หน่อย
อืม
เป็นมังสวิรัติเจนก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
แบบอ่ะในตู้เย็นมีอะไรก็เลยเอาตัว base ของ pesto sauce อะค่ะมาทำใช้แมคคาเดเมียชีสแล้วก็ไข่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ ออกมาปั่นเป็นซอสคลุกกับผัก
อ๋อ
cos ผัก fillet แล้วก็ butterhead
น่าทาน
อืม
คลุกเคล้า
มากอันนี้คนที่เป็นแบบวีแกนทานได้เลยได้ไหมคะ
ค่ะ วีแกนยังไม่วีแกนไม่ได้ค่ะเพราะมีชีสกับไข่
อ๋
แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
อไม่ทานเนื้อ
เป็น ใช่ค่ะถ้าไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อสัตว์ได้อ๋
ทานได้เนาะ
สัตว์ได้
อ
อะ
ค่ะ
งั้นมาจานต่อไปครับ
จานต่อไปจะเป็นตัวหอย แมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
โอ
เออ
ชุบเกล็ดขนมปังอิตาเลียนทอดอัน
้
โอ้โฮดูสิ
นี้เราจะคัดไซส์เป็นไซส์ใหญ่อะค่ะเพราะว่าตัวจะ
เท่านั้น
อืม
ได้ใหญ่ๆเวลาทอดจะ
ค่ะ
เออ
ได้กรอบนอกแล้วข้างในก็ยังจุยซี่อยู่
กลัวไงครับ
อ๋อ
ทานกับซอสเราก็ เรา
ซอส
ตีซอสขึ้นมาเองค่ะใส่สมุนไพร
ครับ
อ
ลง
เพราะ
า
ไป
ถ้าหอยแมงภู่ตัวเล็กไงเดี๋ยวไม่ได้ไงพอทอดปุ๊บหายไปเลย
เข้ากัน เออ
ค่ะ
แล้วมาทางด้านนี้บ้างค่ะคุณเจนนี่
นะฮะ
อันนี้เป็นซุปฟักทองค่ะเราเรียกมันว่า
คะ
Halloween soup ค่ะ
อืม
ทำไมครับ
เพราะว่า
เพราะพัมกินกับฮาโลวีน
ฟักทองเป็นใช่ค่ะเราเลือกใช้แต่ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
อ
เพราะ
อ๋อ
า
ว่าสีเขาจะสวย
ครับ
รสชาติด้วยใช่ไหมคะเออ
รสชาติหวานมันแล้วก็มีน้ำหนักมี texture ค่ะ
อาแล้วมาที่จานหลักกันบ้าง
เอาละ
ค่ะปลาแซลมอนอันนี้เจนทำแบบว่าเป็นทอดด้านเดียวถ้าเราไป
นี่
ค่ะ
ทานสเต็กแซลมอนทั่วไปปกติตัวแซลมอนน่ะ เนื้อเขาร้านฝรั่งเขาจะสุกหมดค่ะแต่ด้วยความ
อืม
อืม
ที่เป็นคนชอบแซลมอน
ไม่ต้องสุกมาก
ดิบๆนิดนึงข้างในจะได้จุยซี่แต่ให้หนังกรอบแล้วก็ทานกับ
อืม อ
อ๋อ
มันืบดที่ทำเป็นรูปถ้วยอะค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็ใส่ชีสด้านบน
นี
อุ๊
่
ค่ะ
ย
อุ้ย
ทานกับ lemon butter sauce ค่ะ
น่าทานมาก
นี่
ค่ะ
เนาะน่าทานจริงๆอ้าว
ค่ะ
ถัดมาด้านหน้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องทาน
อ่า ค่ะก็ beef bourguignon ค่ะเป็นเนื้อตุ๋นไวน์แดงเราตุ๋นใช้เวลาประมาณ70ชั่วโมง
อื้อ
โอ้โหเดี๋ยว
ค่ะ
ฮือ
3 วัน
ใช่ค่ะทำทีหนึ่ง3วัน
โห
โอ้
ค่ะ
ใช้เวลานะเมนูนี้แสดงว่าถ้าจะมาทานต้องสั่งล่วงหน้าไหมครับแบบนี้
ใช่ค่ะ เรามีทำเตรียมไว้ค่ะ
อ๋อไม่ต้อง
อืม
แล้วก็เวลาตุ๋นไปมันจะหดลงไปเหลือจาก
ห่วง จากชิ้นใหญ่ๆก็จะครึ่งหนึ่งเลย
หนึ่งก้อนเหลือครึ่งหนึ่ง
อา
เป็นเนื้ออะไรครับตัวนี้
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อ เดี๋ยวค่ะเนื้อโคขุนค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อโคขุน
อ๋อโคขุนแต่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
รับรองว่านุ่มแน่นอนเพราะเขาตุ๋นนานเชียว
นุ่มค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถัด
เนาะแล้วมาทาง
ค่ะ
มาด้านหน้าล่ะฮะ
ด้านเรื่องสปาเกตตีบ้างล่ะคะ
เมนูเส้นๆ
สปาเกตตี้เนี่ยตัวแรกเลยจะเป็นตัวฮิตของเราค่ะตัว penne truffle cream ค่ะ
เอา
โอ้โฮ
เรานำซอสเห็ดค่ะเราใช้เห็ดหลายหลายชนิดเนี่ยมาปั่นรวมกันทำเป็น
ครับ
ค่ะ
ซอสแล้วก็ผัดรวมกับเนื้อเห็ดทรัฟเฟิลค่ะแล้วก็จะโรย
อ๋อ
top หน้าด้วย
ก็จะได้ความหอม
น้ำมันอีก
เนาะ
หอมจริงผมยืนนี่ผมยังได้กลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลเลยนะอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ถัดมาด้านหน้าล่ะครับอันนี้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ
ด้านหน้าสปาเกตตี้ไส้อั่วอันนี้จะเป็นฟิวชั่นค่ะพอดีจะมีน้องคนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันเขาเป็นคนเชียงใหม่เขา
อ๋
ครับ
ทำไส้อั่วอยู่แล้วก็เป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้วเราก็
อ เออ
เจอร้านเนี้ยเป็นร้านที่ถูกใจก็เลยเลือก่มาทำเป็นสปา
นี
เป็นเมนูเพื่อร้านนี่โอ้โหแสดงว่านี่คือไส้อั่วของไทยนี่แหละภาคเหนือเรานี่แหละ
เกต ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะน้องเขาทำเป็นงานอดิเรกค่ะ
เนาะ โอ้โห
จริงๆดีนะบางคนอยากทานสปาเกตตีแต่อยากได้รสชาติแบบที่มันแซ่บๆแบบอารมณ์
ค่ะ
อืม
แบบไทยนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็สั่งเมนูนี้ได้
นี่ฮะอันนี้นึงฮะอันนี้คือเส้นดำเหรอฮะอันนี้อะไร
ค่ะ จานต่อไปจะเป็นใช่ค่ะเป็นเส้นสปาเกตตี้ black ink นะคะก็คือเส้นหมึกดำ
อ
ซอสเป็น creamy seafood ก็คือใช้ครีมค่ะแต่ว่าครีมที่ร้านเนี่ยจะเอาไปผัดกับน้ำซุปให้มันค่อนข้างเบาค่ะ
ืม อ
ครับ
ทานกับตัวกุ้งหอยปูไซส์จัมโบ้อะค่ะแล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยก็จะช่วยตัดเลี่ยนแล้วก็มันทานได้เรื่อยๆไม่ใช่ครีมเลี่ยน
ืม จัมโบจริง อ๋
โอ
นะคะ
อ
เมนูทุกเมนูเขาคิดมาแล้วนะว่ารสชาติต้องชูความโดดเด่นของแต่ละเมนูออกมา
จริง
ใช่ค่ะ
แต่ตบท้ายด้วยของหวานหน่อยครับคุณเจนนี่
ค่ะ ค่ะก็ปกติเนี่ยเจนเป็นคนชอบทานขนมหวานมากแต่ว่าไม่ชอบทานหวานค่ะก็เลยจะพยายามทำขนมให้
อืม เออ
หวานแล้วก็ไม่ชอบเลี่ยนก็จะทานแบบเบาๆหน่อย
อา
ตัวที่ฮิตมากเลยเด็กญี่ปุ่นชอบมากก็คือทีรามิสุค่ะ
อ๋อ ทีรามิสุ
ใช่ค่ะเราใช้ Lady Finger แล้วก็มัสคาโปนตีกับตัว วิปปิ้งครีมขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อาแล้วก็ยังมีตัวทาร์ตด้วย
ค่ะส่วนตัวทาร์ตมะพร้าวก็จะมีเป็นช่วงๆตัวทาร์ตตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยเจนใช้ครีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อืม
แล้วก็มะพร้าวเนี่ยมาจากสวนของเพื่อนที่บ้านแพ้ว
นี่คัดวัตถุดิบทุกอย่าง
ค่ะ
ผมว่า detail เนี่ยมีเยอะมากจริงๆนะแต่มีโอกาสไปลองทานที่ร้านร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ ร้านตั้งอยู่สุขุมวิท39ค่ะ
อืม
เข้าทาง39หรือ33ก็ได้ชื่อตึก39บูเลอวาร์ดชั้น
ค่ะ
นี่
G ค่ะ
โอ
เห็น้ว่าโปรโมชั่นเนี่ยถ้ามาจากแซ่บพาซ่าได้อะไรบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าบอกว่ามาจากร้านแซ่บพาซ่าค่ะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 15% ค่ะ
ไปไปกันดีกว่าเนาะไปพร้อม
โอ้โห นะ
ค่ะ
กันเลยวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเจนนี่ขอบคุณ
ถูกต้อง ขอบคุณครับคุณเจน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าพี่บุชรออยู่แล้วนะคะวันนี้จะมาทำเมนูที่แบบว่าอุ๊ยตอนแรกคิดว่าทำแต่ในร้านอาหารแต่จริงๆทำที่บ้านก็ได้นะจ๊ะไก่ทอดซอสมะนาวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อืม
แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วงแซ่บ from home ครับเคยทานไก่ทอดซอสมะนาวกันไหมครับวันนี้นะครับเราจะไปทำเมนูนี้กันไปชมกันดีกว่าครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับผมจะนำสะโพกไก่ถอดกระดูกแล้วก็ลอกหนังเนี่ยมาปรุงรสด้วยผงรสไก่ครับหรือจะใช้เกลือก็ได้ครับผม
จากนั้นนะครับเราก็จะนำไก่ไปคลุกแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังครับ
นำไก่ไปคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบสะบัดแป้งส่วนเกินออกเพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยกระด้างครับเวลาทอดออกมา คลุกไข่แล้วก็ไปคลุกเกล็ดขนมปังเป็นขั้นตอนสุดท้าย ให้เกล็ดขนมปังปกคลุมทั่วชิ้นไก่เลยครับ
และก็นำไก่นะครับลงไปทอดได้เลยครับผม นำไก่ลงไปทอดนะครับใช้ไฟกลางเป็นเวลา7นาทีครับผม
จนได้สีเหลืองน้ำตาลทองแบบนี้ครับนำมาพักไว้ที่ตะแกรง ในกระทะนะครับผมจะช้อนเกล็ดขนมปังส่วนเกินออกให้หมดครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยเขาดำจากนั้นผมก็จะนำใบคะน้าหั่นฝอยลงไปทอดต่อเลยครับผม ทอดเขาจนกรอบแล้วก็นำมาพักไว้บนทิชชู่ทำครัวครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำซอสครีมมะนาวกัน ผมใช้ไข่แดง1ฟอง มายองเนส1ถ้วย เกลือป่นและน้ำตาล ตัดรสเปรี้ยวด้วยมะนาวสด1ลูกเต็มๆเลยครับ นำมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมจะนำเข้าไมโครเวฟ 15 วินาที ตัวไข่แดงเนี่ยก็จะสุกรับประทานได้ครับ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมซอสเราก็จะหนืดขึ้นด้วยครับ นำชิ้นไก่นะครับมาสับให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยครับ แล้วก็จัดจานราดซอสครีมมายองเนสมะนาวได้เลย เห็นไหมครับว่าเมนูตามร้านอาหารดัง เราก็สามารถแกะสูตรทำตามได้ที่บ้านเองแล้วใช่ไหมครับ
ลองไปทำกันดูนะครับ เมนูนี้ตัวไก่เนี่ยกรอบกร่วมเลยครับ แล้วก็ซอสเนี่ยเปรี้ยวหอมมันจากมายองเนส เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
โอ้โฮไก่ทอดซอสมะนาวคุณบุชเป็นยังไงบ้างพี่ฝนน่ากินไหม
อืมโอ้โฮน่าทานมากแล้วไม่นึกว่าจะทำเองที่บ้านได้ไง
เก่งจริงๆเนาะแต่วันนี้อากาศร้อนขนาดนี้นี่เลยค่ะแนะนำเลยร้านหอมคำหวาน
เนาะ อื
เวลาเราพูดถึงอากาศร้อนๆเนาะเราก็อยากจะกินน้ำมะพร้าวแบบว่าสดชื่นใช่ไหม
ม อืม
แต่บางทีเรากินน้ำมะพร้าวเราก็เบื่อร้านเนี้ยเขามีให้เลือกหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมกะทินี่
ค่ะ อืม
หรือจะเป็นพุดดิ้งน้ำมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โฮ
เห็นไหมน่าทานไหมจุดเด่นของเขาเนี่ยเนื้อพุดดิ้งละมุนกลมกล่อมนะคะแล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ในนั้นด้วยแล้วเขาให้เยอะเลยนะ
จริง อื
เห็นไหมคะหรือว่าใครที่ชอบเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมแบบมีฝอยทองก็มีมาเป็นถ้วยๆแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้ง
ม นะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีความละมุนเนาะนี่เห็นไหมน่าทานมากๆเลยหรือว่าเราจะเพิ่มน้ำแข็งไปก็ได้นี่อันนี้เป็นฝอยทองจุดเด่นของเขาคือชั้นล่างจะไม่ได้มีแต่กะทิเหมือนที่อื่นแต่จะมีเนื้อและน้ำมะพร้าวอยู่ในนั้นด้วยโอ้โฮโคตรเจ๋ง
อืม อ๋อมันก็จะหอมเนาะอืม
หอมอร่อยหวานนะคะกำลังดีหรือใครนะคะที่ชอบแบบเป็นวุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนก็มีเหมือนกันเห็นไหมสีเขียวๆนี
อื
่
ม
หรือจะเป็นวุ้นมะม่วงอกร่องอันเนี้ยเฉพาะฤดูมะม่วงเท่านั้นนะคะใครสนใจเนี่ยบอกเลยว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะกล่องเล็ก35บาทหรือถ้าจะซื้อกล่องใหญ่ไปเลยก็50บาทเท่านั้นส่วนราคาพุดดิ้งถ้วยละ35บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เออ ค่ะ โอ้ราคาดีทั้งหมดทั้งมวล
ใช่แล้วดูสิเขาทำแบบว่าจะบอกว่าน้ำมะพร้าวของเขาอะคือ เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนที่บอกเลยว่ารสชาติอะจะไม่หวานมากและจุดเด่นของเขาคือไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สีและไม่ใส่สารกันบูดเลยอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะคะ
อืม อา ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วใครที่ซื้อไปวันนี้ถ้าเอาไปแช่เย็นสักไม่เกิน5วันก็ยังทานได้อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นสั่งวันนี้นะคะก็เอาไปแช่เย็นกินกันแบบให้สะใจไปเลยค่ะเพราะโปรโมชั่นวันนี้สำหรับแฟนรายการก็คือสั่งซื้อครบ250บาทลดเพิ่มทันทีค่ะ 10% ค่ะใครสนใจโทร
อืม
9581217 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วนะคะแพมลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดที่ส่งมาอยู่ในนี้แล้วนะครับเอาเลยมาครับวันนี้
รายชื่อแน่นๆ
มา วันนี้ผู้โชคดีคือ
คุณธนพัฒน์ลีตระกูลค่ะ
นี่ วิธีการร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้ครับเราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณเนาะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยนะครับ
ค่ะ
ง่ายนิดเดียวของรางวัลของเราก็ดีสุดๆด้วยพัดลมไอเย็น ใครได้ไปนะผมบอกเลยว่าเย็นทั้งบ้าน
เย็นอกเย็นใจ
อากาศดีเพราะว่าข้างนอกร้อนมากจริงๆ
ตอนนี้ไงช่วงนี้มันร้อน
ถูกต้องครับรับสายแล้ว
รับสายแล้ว สวัสดีค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดยะลาค่ะ
โอ
ยะลาส่ง้ชื่อมาในรายการแซ่บพาซ่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าส่งมาแบบนี้วันนี้โทรมาหาค่ะเพราะว่าอยากจะมาแจกพัดลมไอเย็นจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะต้องถามนิดนึง
ถามนิดนึงได้ไหมครับตอนนี้ที่ยะลาร้อนไหมครับ
ยะลาตอนนี้ค่ะยะลาตอนนี้นี่ฝนกำลังโปรยๆค่ะ
อ๋อก็น่าจะเย็นขึ้นใช่ไหมคะถ้าฝนตกหน่อยนึง
โปย
ใช่ค่ะ
นะผมอยากให้แบ่งสักนิดนึงมาลงกรุงเทพหน่อยนึงนะฮะวันนี้
<laughs> ใช่เพราะตอนนี้กรุงเทพร้อนมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะเบตงกำลังสบายเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามละครนะครับเล่บรรพการและละครเย็นมักกะรีที่รักครับ
ค่ะและคืนนี้ดูกันต่อกับป้มเสน่หาค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วล่ะครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า